สวัสดีนะครับ วันนี้พี่ตี๋มีนักเรียน วี ไอ พี นะครับคอร์สไพ่ทาโร่มาเรียนมามาจากสระบุรีนะครับ ชื่อน้องพลอยนามสมมุติ นะน้องพลอยไม่อยากเปิดเผยตัวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนรู้ นะก็เลย ไม่ต้องเปิดเผยหน้า เดี๋ยวให้เห็นแค่มือก็พอ เดี๋ยวให้น้องพลอยแนะนำตัวหน่อยว่ามาเรียนกับพี่ตี๋วันนี้ได้อะไรกลับไปบ้างนะครับ น้องพลอยเริ่มเลย
สวัสดีค่ะพลอยนะคะก็ มาเรียนจากมาเรียนกับครูตี๋นะคะเพราะว่ามีเพื่อนชื่อคุณก้องแนะนำ แล้วก็ได้อ่าน
ดังๆหน่อยดังๆหน่อย
อ๋อโอเค
<laughs>
โอเคได้ยินไหมคะเอ่อมาที่ตัดสินใจมาเรียนกับครูตี๋เนี่ยเพราะว่ามีเพื่อนแนะนำแล้วก็พลอยก็ไปอ่านในรีวิวต่างๆก็ลูกศิษย์และคนที่ติดตามครูตี๋เยอะพอสมควรได้ให้คอมเมนต์ว่าครูตี๋สอนดีแล้วก็ใจดีด้วยค่ะสอนตรงแล้วก็ดูไพ่แม่นมากทีนี้พลอยก็เลยตัดสินใจมาเรียนแล้ววันนี้ก็เรียนจน ครบจบกระบวนการภายในหนึ่งวัน ก็ confirm ค่ะว่ายืนยันว่าครูน่ารักแล้วก็ใจดีมากแล้วที่สำคัญกว่านั้นก็คือเรื่องของความแม่นยำค่ะ ในการ อ่านไพ่ ซึ่งครูก็เก่งมากๆเลยค่ะ เชิญชวนนะคะใครสนใจคลาสนี้
ชวน <laughs>
ลองมาสัมผัสด้วยตัวเองค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
โอเค ขอบคุณน้องพลอยมากนะครับ เดี๋ยวน้องพลอยต้องขับรถกลับไปสระบุรีนะวันนี้อุตส่าห์ บึ่งมาเรียนไพ่โดยตรงเลยนะนะแล้วเดี๋ยว น้องพลอยมีช่องติดต่อ ช่องทาง มีช่อง TikTok มี
อ๋อ
เฟซมีอะไรไหม
มีค่ะก็มี เพจที่เพิ่งทำสดๆร้อนๆนะคะชื่อ Shadow Night Tarot ใน Facebook แล้วก็ใน TikTok แล้วก็ใน ไอ จี ก็ช่วยกดติดตามกันด้วยนะคะ
เดี๋ยวให้น้องพลอยส่งมาให้พี่ตี๋เดี๋ยวพี่ตี๋โพสต์แล้วก็เดี๋ยวแชร์ลิงก์ไปให้
ได้ ได้ขอบคุณค่ะ
นะ โอเควันนี้ก็ขอขอบคุณน้องพลอยนะครับแล้วเดี๋ยว ยื่นยื่นมือ <laughs> นะเดี๋ยวขอบคุณน้องพลอยและให้น้องพลอยเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณน้องพลอยขอให้น้องพลอยโชคดีนะครับ ประสบความสำเร็จใน ในด้านมุมของการพยากรณ์แล้วก็ขอให้มีลูกดวงเยอะๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ร่ำรวยเงินทองแล้วก็สุขภาพสุขภาพแข็งแรงนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเค
มาเรียนกันเยอะๆนะคะ
ครับผมขอบคุณมากเลยนะครับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ